สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เราจะมาต่อครับในตัวของเครื่อง Steam Deck กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ในคราวนี้เนี่ยก็ก็ได้ทำการลงในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการ Windows เข้ากับตัวเครื่อง Steam Deck ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเอ่อการที่ลง Windows บนเครื่อง Steam Deck เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมโดยรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น Steam Deck OLED นะครับผมก็อาจจะแตกต่างจากรุ่นเวอร์ชันปกติอยู่บ้างนะครับว่ามันมันเป็นยังไงก็สามารถที่จะรับชมกันได้เลยนะครับผมโอเคในส่วนของตัว Windows ที่ลงไปให้ให้ดูนี้นะครับผมเป็น Windows สิบเอ็ด เวอร์ชัน Home Single Language นะครับผมก็วิธีการติดตั้ง Windows บนเครื่อง Steam Deck เนี่ยมันก็จะค่อนข้างแปลกนิดนึงก็คือเอ่อเข้าใจว่าตัวจอ OLED ของตัวเครื่องเนี่ยคือเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้งานกับลักษณะแบบนี้นะคือเขาเขาน่าจะผลิตมาเพื่อให้ให้มันเป็นแบบใช้กับแท็บเล็ตอะไรเงี้ยซึ่งมันจะทำให้เวลาเราติดตั้งเนี่ยเราจะต้องพลิกจอไปในลักษณะเป็นแนวตั้งนะครับผมมันถึงจะลงได้นะครับผมซึ่งก็อาจจะมีความทุลักทุเลอยู่บ้างนะครับผมก็สำหรับคนที่ยังนึกไม่ออกนะครับว่ามันต้องเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น insert ให้ดูนะครับว่าตอนที่ติดตั้งมันขึ้นเป็นยังไงนะครับโอเคหลังจากที่ลงเสร็จแล้วนะครับผมก็อ่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ในตัวนี้นะครับผมก็ก็คืออย่างที่บอกไปคือเราลงเป็น Windows สิบเอ็ด Home Single Language นะครับผมซึ่งในตัวนี้เนี่ยมันก็แปลกตรงที่ว่าปกติแล้ว Windows เนี่ยเราจะต้องใส่ในส่วนของ ซี ดี Key แล้วก็ต้องซื้อ Key แล้วก็ต้องมา Activate นะครับผมโดยตัวนี้เนี่ยคือผมยังไม่ได้ทำการ Activate เลยนะก็ลงเสร็จแล้วก็ต่อเน็ตแล้วก็มันก็จะขึ้นเป็น Activate with Digital License เป็นที่เรียบร้อยเลยซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า Microsoft เขาแบบอาจจะมีข้อยกเว้นอะไรบางอย่างหรือเปล่านะมันเลยทำให้เออมันทำให้เราลง Windows ที่เป็นตัวนี้ได้โดยที่ไม่ต้องใส่รหัสคีย์หรือว่าต้องอะไรเป็นพิเศษนะครับผมถ้าใครรู้นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคนะครับผมก็ในส่วนของตัว Windows ที่ลงไปนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็เมื่อลงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตัวหน้าเว็บของ Steam นะครับผมก็เขามี driver สำหรับเวอร์ชัน OLED ให้แค่สองตัวเท่านั้นก็คือ driver ตัวที่เป็น chipset ซี พี ยู อะไรกับ driver ในส่วนของตัวอ่าน เอส ดี card นะครับผมในส่วนที่เหลือเนี่ยคือก็จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นเครื่องหมายตกใจแล้วก็ขึ้นว่า unknown device เต็มไปหมดเลยนะตัวนี้นะแล้วก็ในส่วนของตัว network นะครับตัว Wi-Fi เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันที่แบบเราต้องโหลดแยกต่างหากนะไม่ใช่จากเว็บไซต์ของ Steam นะครับผมก็ซึ่งวิธีการหาและติดตั้งเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากแล้วก็เออโหลดลงไปหลายตัวแล้วก็แบบลงแล้วก็ใช้ได้มั่งไม่ได้มั่งแล้วก็ซึ่งก็มันมีใช้ได้อยู่ที่หนึ่งนะครับผมก็เออพอดีเลยก็เลยใช้ตัวนี้นะครับผมถึงแม้ว่าตัวชิปไอตัว Wi-Fi ตัวนี้จะมีบลูทูธในตัวนะครับแต่ว่า driver Bluetooth ไม่มีนะครับผมเพราะฉะนั้นบลูทูธมันจะไม่ทำงานแล้วก็คนซึ่งไอการที่บลูทูธไม่ทำงานเนี่ยก็ ค่อนข้างมีอุปสรรคอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า ผมก็ซื้อตัวของชุดเมาส์และคีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธมา มันก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ผมก็เลยต้องทำการเชื่อมต่อในส่วนของตัว ยู เอส บี C Hub นะครับที่อยู่ข้างหลังตัวนี้เนาะเราก็ต้องใช้เมาส์คีย์บอร์ดไร้สายที่เป็น wireless ธรรมดานะครับผมถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับผมแต่สำหรับคนที่ไม่มีคีย์บอร์ดเมาส์ไร้สายมาต่อนะครับก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าถึงแม้ว่า driver จะในส่วนของบลูทูธไม่มีแต่เรายังสามารถที่จะ touch screen ได้อยู่นะครับ driver touch screen ยังมีอยู่นะยังไม่ยังยังสามารถใช้งานได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ที่ driver ไม่มีก็คือในส่วนของเสียงนะครับผมในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะก็ก็จะมีในส่วนของ driver เสียงที่มาจากตัวของชิปตัวการ์ดจอให้เท่านั้นนะครับผมในส่วนของตัวเสียงที่ออกจากลำโพงเนี่ยมันจะไม่มีนะครับผมก็จะสังเกตเห็นว่าเออรูปไอคอนลำโพงจะเป็นรูปกากบาทนะก็จะไม่มีเสียงออกลำโพงนะครับผมแต่ว่าไอ้รูแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรที่อยู่บนตัวเครื่องกับ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับผมโอเคก็ในขณะที่เล่นเกมเนี่ยถ้าเล่นแบบเครื่องเปล่าๆเนี่ยอาจจะต้องเสียบหูฟังนะไม่งั้นก็เราก็จะได้ลองเล่นเกมใบ้กันไปนะครับผมก็โอเคก็สำหรับในส่วนของ driver นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์อะไรต่างๆนะโอเคก็ต่อมานะครับผมก็ในส่วนของอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับผมก็เราจะสังเกตเห็นว่าเออมันก็มีในส่วนของตัวปุ่มกดนะครับผมเป็นพวกจอยทั้งสองข้างนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยตัว Windows เนี่ยไม่ได้มองเห็นจอยตัวนี้เป็น Xbox นะครับผมเราจะต้องลงแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับผมตัวตัวแอปพลิเคชันที่ผมลงไปเนี่ยเออมันมีชื่อว่า Steam Deck ทู นะครับผมซึ่งลงไปแล้วปุ๊บมันก็จะมี Driver Joy นะครับ Driver อ่าพวกอะไรนี้ทั้งเนี่ยควบคุมจอยนะที่เป็นสีดำอย่างนี้เนาะอ่านี่ครับตัวที่เป็นตัวนี้นะแล้วก็ตัวที่เป็น power control นะ performance ตัวนี้แล้วก็ตัวในส่วนของควบคุมแล้วรอบพัดลมนะครับผมซึ่งในรุ่น โอ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับมันทำงานแค่สองฟังก์ชันเท่านั้นก็คือตัว controller กับตัว fan control เท่านั้นนะครับผมในส่วนของ performance กับ power control อ่าไม่สามารถทำงานได้นะครับเราก็ในหลังจากที่ลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยในส่วนของตัว controller เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งค่าให้เป็นแบบเป็นจอยสติ๊กหรือว่าใช้เป็นแทนในส่วนของเมาส์ก็ได้นะครับผมหรือหรือปรับเป็นโหมดในส่วนของตัว Xbox อะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับผมหลังจากที่ลงแอปพลิเคชันตัวนี้ไปนะครับโอเคครับก็สำหรับในส่วนของอุปกรณ์นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะเราก็ต่อมาเนี่ยคือเราก็อยากจะรู้ว่าเออเครื่องตัวนี้มันมีใน Windows มันมองเห็นสเปคอะไรยังไงเนาะก็อ่าก็ได้ดูในส่วนของอ่าเครื่องมือที่คุ้นเคยแล้วกันเนาะก็จะมีส่วนของ ซี พี ยู Z แล้วก็ จี พี ยู Z นะครับผมโอเคนะครับผมก็ในส่วนของทั้งอ่า ซี พี ยู Z แล้วก็ จี พี ยู Z นะครับผมก็อยากจะขึ้นแสดงผลประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคนที่ใครยังไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเอาภาพที่แคปมาเนี่ยขึ้นจอให้ดูนะครับผมทีละตัวเลยนะก็ ตัวแรกก็จะเป็นในสอง ซี พี ยู Z ก่อนนะครับผมตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู เขาขึ้นเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen นะก็เขาไม่ได้บอกว่าเป็นรุ่นอะไรแต่แค่บอกว่า Custom เอ พี ยู นะครับผมก็ ซี พี ยู ตัวนี้ก็เป็น ซี พี ยู ที่ทางผู้ผลิตนะผมก็ไปคุยกับ เอ เอ็ม ดี มาสั่งทำเพื่อใช้กับตัวเครื่องตัวนี้โดยเฉพาะนะครับผมก็ในเรื่องของรุ่นอะไรต่างๆเขาจะไม่ระบุเลยนะตัวนี้เนี่ยสี่ core แปด thread นะครับผมแล้วก็ตัวสัญญาณนาฬิกาเนี่ยรู้สึกว่าในสเปคมันจะสูงสุดที่ สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับผมในส่วนของอุปกรณ์เมนบอร์ดอะไรต่างๆก็มีขึ้นแรมมี สิบหก กิกแต่ว่าแรมเนี่ยเขาไม่บอกว่าเป็นแรมรุ่นอะไรแล้วก็มี bus เท่าไหร่อะไรอย่างงี้มันเป็นสีเทาหมดเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับก็สำหรับในส่วนของโปรแกรม ซี พี ยู Z นะครับผมในส่วนของตัว จี พี ยู Z นะครับผมก็เดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ดูเนาะก็ตัวนี้ก็ขึ้นเหมือนกันก็คือ เอ เอ็ม ดี Custom จี พี ยู นะครับผมก็ตัวนี้เป็น หก นาโนเมตรนะครับตัวนี้เนี่ยเขามี shader อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง นะครับผมแล้วก็เอ่อ วี แรม เนี่ยเขาเซตมาพื้นฐานอยู่ที่หนึ่งกิกนะครับผมแต่ก็สามารถที่จะปรับได้เพราะว่าเออในส่วนของแรมของระบบกับตัวการ์ดจอเนี่ยเขาเขาแชร์กันนะครับเขาแบ่งกันนะครับผมก็ตัวระบบเขาจะเป็นตนจัดสรรนะแล้วเราในส่วนของ จี พี ยู เขาเขาก็ไม่ระบุนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการรองรับการประมวลผลด้านล่างก็ตัวนี้เนี่ยเขารองรับในส่วนของ Vulkan นะครับ DirectX สิบสอง แล้วก็มี Ray Tracing ด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นชิปของสถาปัตยกรรม อาร์ ดี เอ็น เอ สอง นะครับผมก็รองรับ Ray Tracing นะแต่ว่าดูจากสภาพแล้วก็น่าจะเล่นได้ลำบากอยู่นะซึ่งทั้งตัว ซี พี ยู และ จี พี ยู เนี่ยที่ตัวเนี้ยขึ้นมาเนี่ยหลายคนอาจจะอยากรู้ว่ามันแรงแค่ไหนนะครับผมเมื่อเทียบกับ ซี พี ยู Notebook อะไรประมาณนี้นะก็ต้องต้องบอกตามตรงก็คือมันหาคู่เทียบได้ยากนะครับโดยเฉพาะในส่วนของการ์ดจอนะตัว จี พี ยู ของเขานะก็ตัว จี พี ยู ที่เป็น Shader ห้าร้อยสิบสองเนี่ยมันมันหาคู่เทียบยากนะครับถ้า ซี พี ยู เนี่ยก็สี่ core แปด thread แล้วก็ clock ประมาณนี้นะก็น่าจะประมาณ Ryzen สามนะครับตัวตัว เจ็ดสามสองศูนย์ ยู อะไรประมาณนี้นะผมก็น่าจะพอเทียบได้นะครับก็ตัวความเร็วอะไรต่างๆน่าจะไม่ต่างกันมากแต่ตัวกราฟิกเนี่ยตัว จี พี ยู เนี่ยมันมันหาเทียบได้ยากจริงๆนะก็จะไปเทียบกับรุ่นของมันตัว เจ็ดสามสองศูนย์ ยู มันก็เทียบไม่ได้นะเพราะว่าเขามีตัวเอ่อ shader unit ที่น้อยกว่านะครับผมตัวนี้มันเยอะกว่ากันแบบน่าจะสี่เท่าได้นะครับผมก็มันก็เทียบไม่ได้อยู่ดีนะเพราะก็ก็เลยประเมินไม่ถูกว่าเออมันเทียบกับ ซี พี ยู Notebook หรืออะไรเงี้ยมันเทียบแต่กับรุ่นไหนนะเทียบกับการ์ดจอเอ่อเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี ตัวไหนนะก็ก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมโอเคก็อันนี้เป็นสเปคให้ดูนะก็ตอนที่บูตเป็น Windows อะไรต่างๆนะก็มาขึ้นมาประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับในส่วนของตัวสเปคแล้วก็พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ถ วิดีโอนี้ก็ มาลักษณะเป็นเล่าให้ฟังนะครับว่าเออในส่วนของที่ใช้ตัวนี้มาเนี่ยลง Windows แล้วมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมก็ก็สรุปได้ประมาณนี้ละกันเนาะก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอ่า Windows สิบเอ็ดนะแล้วก็อ่าพวกการใช้ทรัพยากรอะไรต่างๆก็เรียกได้ว่าก็ไม่ได้ต่างกับการใช้ตัว SteamOS นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้ ซี พี ยู การใช้การแรมการ์ดจออะไรเงี้ยพอกันนะแต่ว่าในเครื่องตัวนี้เนี่ยเครื่องรุ่น OLED เนี่ยมันมีปัญหาก็คือในเรื่องของ driver นะครับที่ได้มาไม่ครบนะครับผมก็ทั้งในเรื่องของตัว Wi-Fi และ Bluetooth เนี่ยที่มันยังไม่สมบูรณ์นะผมอันนี้ไปโหลด driver Wi-Fi จากข้างนอกมาเนี่ยก็ลงได้แค่ Wi-Fi แล้วพอทำงานได้แต่ Bluetooth ไม่มีนะครับผมแล้วก็ driver เสียงออกลำโพงตัวนี้นะครับลำโพงตัวนี้ก็ไม่ทำงานนะครับผมก็คือแค่นี้ก็เรื่องการเล่นเกมมันก็เป็นอุปสรรคแล้วนะผมก็ลำบากอยู่นะแล้วก็ทั้งในเรื่องของพวกฟังก์ชันการจัดการพลังงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ปุ่มเนี่ยปุ่ม Steam นะที่เห็นอยู่ตรงนี้เนาะก็กดแล้วก็ไม่ทำงานนะครับผมแต่ว่าพวกไอตัว touch ของตัวนี้ทั้งสองฝั่งนี้ยังใช้งานได้อยู่แล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์ที่มี feedback ที่ที่ต้านมืออยู่นะผมก็ยังทำงานได้อยู่นะแล้วก็พวกจอยต่างๆเนี่ยก็ปุ่มพวกนี้ก็ข้างบนนี้ก็ยังทำงานได้แต่ว่าต้องลงแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะไม่งั้นเเครื่องมันจะตัวเกมเนี่ยมันจะมองไม่เห็นจอยนะครับผมมันก็จะมองเป็นอะไรก็ไม่รู้นะต้องต้องลงให้ปุ่มกดพวกนี้ให้มันเป็นจอย Xbox ก่อนแล้วถึงจะเล่นเกมได้นะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่เป็นทัชที่ที่เป็นด้านซ้ายตัวนี้นะครับตัวฝั่งตัวนี้นะครับผมมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คืออ่าเรื่องการตอบสนองเนี่ยผมว่ามันสู้ในส่วนของฝั่งที่เป็น SteamOS ไม่ได้เลยนะครับผมคือคือการเลื่อนเนี่ยคือบางทีมันก็แบบคือหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยมันเอาไว้สำหรับอ่าเป็นเหมือน scroll นะครับผมเนี่ยเหมือนปุ่มตัวเนี้ยไอ้ตรงลูกกลิ้งเนี่ยเลื่อนตัวนี้นะฮะซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเวลาใช้งานเนี่ยบางทีใน Windows เนี่ยบางทีมันก็จะแบบเลื่อนปุ๊บแล้วก็หน้าจอก็รูดไปเลยเลื่อนเร็วบางทีก็เลื่อนไม่ไปบางทีก็เลื่อนช้าอะไรมันก็ก็แบบเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยนะในส่วนตรงนี้ไอ้ตัวนี้นะครับแต่ในฝั่งของฝั่งขวานะที่เป็นเมาส์ cursor เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะเห็นนะก็ปกติดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วก็ปัญหาตรงนี้ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือในตัวของการ standby นะครับผมก็หลายคนอาจจะทราบกันดีว่าเออมันมันมีปุ่มปิดตรงนี้เนาะเราก็กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะ standby นะครับผมซึ่งพอมาเป็น Windows ตัว Steam Deck ลง Windows ไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันมีตัวนี้มันมีปัญหาเรื่องการ standby นะครับผมซึ่งบางทีเนี่ยมันมันมันกด standby แล้วมันมันไม่ทำงานนะครับผมคือคือกดไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็อ่ามันก็จะเด้งขึ้นในส่วนของอ่าหน้าจอล็อกขึ้นมานะครับซึ่งก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยนะครับผมบางทีก็ใช้ได้มั่งไม่ใช้ไม่ได้มั่งอะไรเงี้ยเออก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ Windows เนาะก็ก็งงๆเหมือนกันนะครับโอเคนะครับผมก็ในเรื่องของปัญหาการใช้งานอะไรต่างๆที่พบเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแต่พอติดตั้งอะไรต่างๆแล้วปุ๊บเนี่ยก็ การเล่นเกมอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคครับใช้งานได้โอเคทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยเครื่อง Steam Deck เนี่ยเขาก็มีระบบปฏิบัติการเป็นของเขาเองอยู่แล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยมันก็จะลง Windows ไปทำไมนะครับผมก็จริงๆแล้ว Windows เขาก็มีจุดแข็งของเขาเองนะครับในเรื่องของตัวระบบเองเนี่ยที่มีผู้พัฒนาแล้วก็มีเกมให้ลงเนี่ยใช้งานกันอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าเกมคุณจะเป็นเกมในลักษณะแบบไหนเนี่ยพอบอกลงบน Windows เนี่ยคือมันใช้งานได้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องลุ้นว่าเออโหลดไปแล้วมันจะเล่นได้หรือไม่ได้นะครับผมยิ่งเกมที่เป็นลักษณะเป็นออนไลน์แล้วมี Anti Cheat อย่างพวกเกม Wuthering Waves หรือว่าเกมเกมนะพวก FIFA หรือว่าพวกหรือว่าจะเป็นอย่างพวกเกม Valorant หรืออะไรพวกนี้นะครับผมก็มาลงตัวเนี้ยคือมันเล่นได้แน่นอนนะครับผมไม่ต้องถ้าเป็นในฝั่ง SteamOS หรือฝั่ง Linux เนี่ยคือมันเล่นไม่ได้นะเพราะเขาติดในเรื่องของตัวโปรแกรม Anti Cheat นะครับผมซึ่งตัวเนี้ยไม่มีปัญหาเล่นได้ชัวร์นะครับผมต่อมานะครับผมก็ในส่วนของตัว ของเอ่อ Windows เนี่ยเขาก็จะมีบริการของเขาเองนะซึ่งก็คือตัวของ Xbox นะครับผมก็ซึ่งในส่วนของตัวเอ่อ Xbox ตัวนี้มันมีเอ่อฟังก์ชันตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Xbox Game Pass นะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นให้เขาเรียกว่าบริการเช่านะครับผมเช่าเกมนะก็แล้วเราเสียเป็นรายเดือนนะครับผมแล้วก็เมื่อเช่าไปแล้วปุ๊บเราก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับผมซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะซึ่งผมก็ไม่ไม่ค่อยชอบไอ้ลักษณะแบบนี้เท่าไหร่นะก็คือก็ไม่ได้เล่นเกมเป็นหลักเป็นอะไรนะอยู่แล้วนะครับผมก็นานๆจะเล่นทีอะไรอย่างงี้นะผมก็การเช่าซื้อแล้วเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเออไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมก็รอให้เกมมันลดราคาแล้วซื้อเก็บไว้จะดีกว่าเนาะก็อันเนี้ยก็เป็นฟังก์ชันเด่นที่ที่เอ่อในส่วนของฝั่งระบบอย่างพวก Linux เนี่ยไม่มีอยู่แล้วเพราะว่า Xbox Game Pass เนี่ยมันมัน Xbox มันก็ของ Microsoft นะก็ Microsoft เนี่ยก็ต้องทำระบบตัวนี้มาเพื่อใช้งานกับระบบของเขาอยู่แล้วนะครับผมจะไปทำให้เครื่องอื่นก็ทำไมนะฮะเออมันก็ประมาณนี้นะผมก็ตัวนี้นะผมก็สามารถที่จะลงแล้วก็ใช้งานได้นะครับผมในส่วนของแอปพลิเคชันตัวอื่นนะครับผมนอกจากตัวของฟังก์ชันเกมแล้วเนี่ยในส่วนของตัวอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะโหลดแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งหรือว่าอะไรต่างๆได้นะพวกโปรแกรม Word Excel PowerPoint อะไรต่างๆก็ตั้งได้เขาเป็น Windows นะก็สามารถที่จะลงพวกโปรแกรม Office หรือ Adobe อะไรพวกนี้ก็น่าจะลงได้นะผมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะก็อันนี้คือลง Windows ตัวนี้ไปเพื่อแบบในกรณีฉุกเฉินหรือว่าต้องการลงแอปบางตัวที่มันจำเป็นต้องใช้เท่านั้นนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็ใช้งานกับฝั่งของ Linux เป็นหลักนะครับผมอันนี้ลงไว้แบบแก้ขัดให้อะไรเฉยๆนะก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับในเนื้อหาของลง Windows ในเครื่องของ Steam Deck OLED ตัวนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคนที่ ต้องการจะซื้อตัวเครื่องเกม Steam Deck นะครับผมเราก็จะเอาไปลง Windows ด้วยเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าถ้าคุณจะใช้เครื่อง Steam Deck แล้วไปใช้ Windows เนี่ยผมมองว่าไปซื้อเครื่องยี่ห้ออื่นดีกว่านะครับผมเอาเครื่องที่เป็นลง Windows มาตั้งแต่แรกจบนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้นะยกเว้นแต่ว่าคุณไปหาซื้อพวกมือสองนะครับที่เป็นเครื่องที่เป็น แอล ซี ดี นะอันนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับผมพวก driver ของรุ่นที่เป็น แอล ซี ดี เนี่ยยังเขามี driver ครบอยู่นะครับผมแต่ว่าดูจากราคาหรืออะไรกันเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกับเครื่องเล่นเกมยี่ห้ออื่นที่เป็นมือสองเหมือนกันก็มันก็แบบรู้สึกว่าเออไปซื้อไปพวกยี่ห้ออื่นที่มันเป็น Windows มาตั้งแต่แรกก็ก็ดีกว่าเหมือนเคยนะครับผมก็มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับที่เออเราจะต้องมาซื้อเครื่องพวก Steam Deck ตัวนี้นะครับอ่าเราเอามานั่งลง Windows แล้วก็มาเล่นเกมเล่นอะไรกันนะก็ยังนึกไม่ออกนะครับผมก็คืออาจจะแบบว่าเอออาจจะชอบเครื่องในลักษณะทรงแบบนี้หน้าตาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วแบบว่าเออก็มาลง Windows อะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นนะแต่สำหรับการใช้งานจริงอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเออไปยี่ห้ออื่นน่าจะดีกว่านะผมก็เอาเครื่อง Steam Deck ตัวนี้เอาไว้ใช้กับกับระบบของเขาเองนะครับใช้กับเอ่อพวกคลัง Steam อะไรพวกนี้จะดีกว่านะครับโอเคก็สำหรับในรายการ Country Show นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ